ปอยตรีชฎาเปิดประสบการณ์ทำแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต เห็นแล้วยังกลัวแทน นั่นก็คือการขึ้นเฮลิคอปเตอร์เป็นครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งดาราที่สวยมากๆจนต้องหยุดมองทุกครั้งไปสำหรับนักแสดงนางแบบชื่อดัง ปอยตรีชฎาหงษ์หยก ที่ไม่ว่าจะโพสท่าอะไรก็ดูเป๊ะ สวยสง่าไปหมด และน่ารักมากจริงๆ ยิ่งเรื่องของฝีมือการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร โกอินเตอร์ดังไปไกลถึงฮ่องกง ด้านวิชาการเธอก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันจนหลายคนขอยกให้เธอเป็นหนึ่งในไอดอลคนโปรดในดวงใจไปแล้ว ล่าสุด สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปอยได้ควงแขนสามี โอ๊คบรรลุหงษ์หยก ได้ไปร่วมงานอีเวนต์ใหญ่ระดับโลก ไกลถึงประเทศออสเตรเลีย ก่อนที่จะมีภาพและคลิปโมเมนต์บรรยากาศวันนั้นให้ได้เห็นก่อน ซึ่งหลังจากภารกิจดังกล่าวเสร็จสิ้น ปอยยังได้นำประสบการณ์ในชีวิตอีกหนึ่งอย่างมาแบ่งปันให้แฟนๆ ได้เห็นกัน นั่นก็คือการขึ้นเฮลิคอปเตอร์เป็นครั้งแรก ที่ทำเอาเจ้าตัวทั้งหวาดเสียวและกลัวมากเพิ่งเคยได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรก หวาดเสียวและกลัวความสูงมาก แต่พอได้เห็นวิวที่ซิดนีย์ก็ทำให้ลืมความกลัวทั้งหมด สวยมาก แฮชแท็ก Cartier High Jewelry แฮชแท็ก Cartier Disney งานนี้แฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า นอกจากวิวสวยๆ แล้วก็มีความสวยของปอยนี่แหละที่สะดุดตามากเหลือเกิน